สวัสดีครับ ผมโดดซิกแซกนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมมาเจอรังตุ่นนะครับ เมื่อวานผมพ่นยามาเดินมาเจอพอดีเลยครับ ผมจะดักไว้1 วันนะครับ พรุ่งนี้เช้ามาดูกัน ไปชมได้เลยครับ ไปชมได้เลยครับ ตอนนี้ก็จะขุดจนกว่าจะเจอรูนะครับ เฮ้ยทุกคนเจอแล้วครับ ตัวนี้ โอ้รังนี้หารูเจอง่ายมากเลยครับ มี2แยกนะครับ ผมมีที่ดักมา2อัน ใส่ไป2แยก2ทางเลยครับ นี่ครับ นี่จะเป็นเบ็ดดักตุ่นนะครับ หาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านได้เลยนะครับ การดักก็ง่ายมากเลยนะครับเนี่ย เอาเบ็ดสอดเข้าไปในรูที่มันจะมี2แยกนะครับ สอดเข้าไป2แยกเลยครับ ขั้นตอนสำคัญนะครับ เราอย่าลืม นี่ครับสำคัญ ไม้หลักนะครับ เดี๋ยวตุ่นจะดึงเข้าไปในรูนะครับ เบ็ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พรุ่งนี้มาดูกัน เยี่ยม